เครื่องกรองน้ำ Colandas แบบ RO รุ่นพร้อม ใช้ไส้กรองแบบ 2 in 1 ร่วมกับไส้กรองเมมเบรนค่ะ โดยสามารถเปลี่ยนไส้กรองได้ง่ายๆ ด้วยตัวเองค่ะ วิธีการเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองน้ำ Colandas RO พร้อม อุปกรณ์ในการเปลี่ยนมีดังนี้ ขั้นแรก ปิดวาล์วน้ำเข้าระบบกรอง 2. ปิดวาล์วน้ำหัวถังแรงดัน จากนั้นกดปุ่มสีแดงบนตัวเครื่องค้างไว้ประมาณ 10 วินาที เพื่อไล่แรงดันและอากาศออกจากระบบกรอง 3. นำที่ขันกระบอกขันด้านบนฝาเครื่อง วางให้ลงล็อก ออกแรงหมุน โดยหมุนไปตามเข็มนาฬิกา 4. ดึงไส้กรองอันเดิมออกจากระบบ 5. นำไส้กรองเมมเบรนอันใหม่ใส่เข้าไปโดยเอาด้านที่มียางโอริง เสียบเข้าในเครื่องให้สุด นำไส้กรอง 2 in 1 อันใหม่ใส่เข้าไปโดยครอบไส้กรองเมมเบรนดันให้สุดจนโอริงเข้าล็อก ปิดฝาให้แน่น 5. ทำการตั้งวัน เดือนที่เริ่มใช้งาน โดยหมุนวงในเป็นเดือน วงนอกเป็นวันที่เริ่มใช้งานเครื่องกรอง เปิดวาล์วน้ำเข้าระบบ เปิดวาล์วถังแรงดันให้น้ำเข้าเครื่องกรองสักระยะ ทำการกดปุ่มแดงบนเครื่อง เพื่อปล่อยอากาศในระบบจนกว่าจะมีน้ำพุ่งออกมา ก่อนใช้งานเครื่องกรองน้ำทุกครั้ง ควรทำการเปิดน้ำเพื่อรันระบบ โดยให้น้ำกรองเต็มถังแรงดัน โดยจะใช้เวลาประมาณ 30 นาที และเปิดน้ำทิ้งจนหมดถัง ทำซ้ำ3รอบ จากนั้นใช้งานได้ตามปกติ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Colandas Online Service เว็บไซต์ และ Facebook ของ Colandas ค่ะ ดีกว่าเสมอเมื่อน้ำสะอาดด้วยเครื่องกรองน้ำ Colandas